สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กองทัพเยเมนที่ออกมาระบุว่าได้ปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลและสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อตอบโต้การรุกรานต่อกาซาและประเทศอาหรับซึ่งโฆษกกองทัพเยเมน ยายาซารี ระบุเมื่อคืนวันจันทร์ว่ากองกำลังขีปนาวุธเยเมนได้โจมตีสนามบินเบนกูเรียนของอิสราเอลในเขตยัฟฟาที่ถูกยึดครองด้วยขีปนาวุธนำวิถี2ลูกรวมถึงประเภทซูฟิก้าและปาเลสไตน์2ที่มีความเร็วเหนือเสียงโดยเสริมว่าการโจมตีนี้เป็นการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์ในกาซาซารีระบุว่ากองทัพเยเมนยังได้โจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐแฮร์รี่ เอส ทรูแมนพร้อมกับเรือรบคุ้มกันหลายลำในทะเลแดงโดยขีปนาวุธนำวิถีและขีปนาวุธครูซหลายลูกรวมถึงโดรนซึ่งซารีระบุว่าการโจมตีเรือรบอเมริกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้การรุกรานของสหรัฐต่อเยเมนโดยกองทัพเยเมนเรียกร้องให้ประชาชนผู้มีอิสระทุกคนในชาติของเราปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนาคุณธรรมและมนุษยธรรมต่อประชาชนปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่และยืนยันว่าโดยความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์พวกเขาจะยังคงปิดกั้นการเดินเรือของอิสราเอลและโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลต่อไปจนกว่าการรุกรานจะหยุดลงและการปิดล้อมกาซาจะถูกยกเลิก ซารีเน้นย้ำว่าปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลจะยังคงดำเนินต่อจนกว่าการรุกรานของระบอบนี้จะหยุดลงและการปิดล้อมกาซาจะถูกยกเลิกในที่สุด ตามรายงานของสื่อเยเมนเมื่อวันจันทร์ค่ะเครื่องบินรบอเมริกันได้โจมตี2ครั้งมุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลมะเร็งอัลราซูอัลอาซัมในจังหวัดซาอาดาสำนักข่าวซาบารายงานโดยอ้างแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของเยเมนว่าการโจมตีครั้งล่าสุดของสหรัฐเกิดขึ้นไม่ถึง1สัปดาห์หลังจากที่โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกโจมตีด้วยการโจมตีทางอากาศถึง13ครั้งซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยธรรมค่ะ ยังคงอยู่กับสหรัฐกับความเคลื่อนไหวที่บรรลุข้อตกลงแยกต่างหากกับยูเครนและรัสเซียเพื่อรับรองความปลอดภัยในการเดินเรือในทะเลดำพร้อมยุติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานระหว่างสองประเทศที่กำลังไม่ลงรอยกันซึ่งหากข้อตกลงดังกล่าวถูกนำไปปฏิบัติจริงจะถือเป็นความคืบหน้าที่ชัดเจนที่สุดในการมุ่งสู่การหยุดยิงในวงกว้างซึ่งวอชิงตันมองว่าเป็นก้าวสำคัญสู่การเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่นานกว่า3ปี ความสำเร็จของข้อตกลงนี้ยังมีเงื่อนไขสำคัญค่ะเมื่อรัสเซียระบุว่าไม่สามารถไว้วางใจโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้มอสโกจึงยืนยันว่าจะลงนามในข้อตกลงทะเลดำก็ต่อเมื่อวอชิงตันออกคำสั่งให้เซเลนสกี้เคารพข้อตกลงดังกล่าวเท่านั้นเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียระบุว่าเราต้องการการรับประกันที่ชัดเจนจากประสบการณ์อันน่าผิดหวังของข้อตกลงที่ทำเฉพาะกับเคียฟการรับประกันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวอชิงตันสั่งการให้เซเลนสกี้และทีมงานของเขาทำในสิ่งที่กำหนดและไม่ทำในสิ่งที่ห้าม ขณะเดียวกันก็ยังไม่มีความชัดเจนทันทีว่าข้อเรียกร้องของมอสโกจะทำให้ข้อตกลงนี้ต้องล้มเหลวหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เซเลนสกี้เคยกล่าวไว้เช่นกันว่าไม่ควรไว้วางใจประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้ส่งกองกำลังบุกยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 โดยเฉพาะในเรื่องสันติภาพ มีการระบุถึงการตกลงระหว่างเคียฟที่จะหยุดยิงทางทะเลและงดเว้นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานซึ่งกันและกันกับรัสเซียในข้อตกลงดังกล่าวซึ่งการหยุดยิงทางทะเลครั้งนี้จะเป็นการต่อยอดจากข้อตกลงทะเลดำฉบับก่อนหน้าซึ่งช่วยให้ยูเครนสามารถส่งออกธัญพืชได้เกือบ 33 ล้านตันอย่างปลอดภัยแม้จะอยู่ในภาวะสงครามค่ะ ไปต่อกันที่การปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งของตลาดทุนอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่แสดงให้เห็นว่าแม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐจะขู่ว่ามีมาตรการตอบโต้ทางภาษีศุลกากรในวันที่ 2 เมษายนแต่นักลงทุนอินเดียยังคงมีความเชื่อมั่นแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะวิพากษ์วิจารณ์อินเดียหลายครั้งเกี่ยวกับการกำหนดภาษีศุลกากรที่สูงสำหรับสินค้านำเข้าจากสหรัฐแต่ภาคธุรกิจอินเดียยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มการเติบโตและความสามารถของรัฐบาลในการรับมือกับสงครามภาษีระดับโลกโดยมีการระบุจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อว่ามีเหตุผลที่ตลาดหุ้นอินเดียฟื้นตัวนับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงท่าทีผ่อนปรนเรื่องภาษีศุลกากรโดยประการแรกก็คือภาคธุรกิจอินเดียเห็นชัดเจนว่าเป้าหมายหลักของทรัมป์คือจีนไม่ใช่อินเดีย แม้ว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐจะยังคงวิพากษ์วิจารณ์อินเดียเรื่องภาษีศุลกากรแต่ยังมีความเห็นว่าเขาต้องแบ่งแยกระหว่างอินเดียกับจีนหรือระหว่างจีนกับประเทศอื่นๆอย่างชัดเจนในมุมมองของทรัมป์จีนเป็นและจะยังคงเป็นภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกรวมถึงเป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าอินเดียซึ่งจากคำพูดของทรัมป์แหล่งข่าวกล่าวว่าทรัมป์มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับอินเดียยกเว้นในประเด็นเรื่องภาษีศุลกากรค่ะ ไปที่จีนกันบ้างค่ะ ที่รองนายกรัฐมนตรีจีนที่ดูแลด้านเศรษฐกิจอย่างเหอหลี่เฟิง พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับประธานเจ้าหน้าที่บริหารต่างชาติเกี่ยวกับศักยภาพทางธุรกิจของจีน โดยเน้นย้ำว่าเศรษฐกิจจีนมีความยืดหยุ่นสูง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ในขณะที่ธนาคารเพื่อการลงทุนระดับโลก ปรับเพิ่มการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจจีนปีนี้อย่างระมัดระวัง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารองนายกรัฐมนตรีเหอได้พบปะกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pfizer Mastercard Cargill และบริษัทอื่นๆ รวมถึงได้ประชุมกับบริษัทเภสัชภัณฑ์เอลิลิลลี่ บริษัทอุปกรณ์การแพทย์เมทรอนิกและผู้ผลิตกระจกเฉพาะทางอย่างคอร์นิ่ง ตามแถลงการของกระทรวงพาณิชย์จีน โดยปักกิ่งแสดงความกระตือรือร้นในการสร้างเสถียรภาพให้กับการลงทุนจากต่างประเทศและดึงดูดเงินทุนใหม่ ขณะที่ผู้กำหนดนโยบายพยายามกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ เพื่อชดเชยผลกระทบจากมาตรการภาษีศุลกากรของสหรัฐที่มีต่อสินค้านำเข้าของจีนธนาคารเพื่อการลงทุนระดับโลกหลายแห่งรับทราบถึงมาตรการสนับสนุนล่าสุดของจีน โดยโนมูระ ANC Citi และ Morgan Stanley ต่างปรับเพิ่มการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ขึ้น 50 basis point นับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งธนาคารเหล่านี้ยังคงคาดการณ์อัตราการเติบโตต่ำกว่าเป้าหมายอย่างเป็นทางการของจีนที่ประมาณ5% โดยอ้างถึงผลกระทบจากภาษีศุลกากรสหรัฐและแรงกดดันด้านภาวะเงินฝืดภายในประเทศค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ Larry Fink ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BlackRock ค่ะ ระบุเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในฐานะบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยทำนายราคาบิตคอยน์อย่างกล้าหาญที่สุดครั้งหนึ่ง ระบุว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนี้อาจพุ่งสูงถึง 700,000 ดอลลาร์สหรัฐ หากได้รับการยอมรับจากสถาบันการเงินในวงกว้างโดยพูดระหว่างประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสของสวิตเซอร์แลนด์ ฟิงค์เปิดเผยว่า BlackRock กำลังเจรจากับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติหลายแห่ง ที่กำลังพิจารณาจัดสรรเงินทุน2% ถึง5% ของพอร์ตโฟลิโอให้กับ Bitcoin ซึ่งฟิงค์ระบุว่าหากทุกกองทุนยอมรับแนวทางการลงทุนนี้ ราคาบิตคอยน์อาจพุ่งไปถึง 500,000 ถึง 600,000 ดอลลาร์ หรือ 700,000 ดอลลาร์ต่อเหรียญได้ความคิดเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการเสวนาร่วมกับเผิงเสี่ยว ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท G42 ผู้พัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มีฐานอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในขณะที่เผิงเสี่ยวอธิบายว่าคริปโตเคอเรนซีเป็นสกุลเงินของปัญญาประดิษฐ์แต่ว่าฟิงค์กลับมองบิตคอยน์ในมุมที่ต่างออกไป โดยกล่าวว่าเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ